สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดที่ เก้า ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่า Nottingham Forest เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเอมมานูเอล เดนิสครับ ก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากแอชลีย์ยัง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าก็ยังอยู่อันดับที่ สิบหก มีเพิ่มเป็น เก้า คะแนน ส่วน Nottingham Forest ก็หนีบ๊วยขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเก้า ครับ ก็เก็บเพิ่มเป็น ห้า คะแนนแล้ว มาที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเจ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป สิบห้า ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะ ก็เริ่มกันที่ศุกร์นี้นะฮะ ก็จะมีเบรนท์ฟอร์ดเจอกับไบรตัน ตามด้วยวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลา เลสเตอร์เจอพาเลซ ฟูลแลมพบบอร์นมัธ วูฟเจอกับฟอเรสต์ แล้วก็สเปอร์เจอเอเวอร์ตัน วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลามีวิลล่าเจอเชลซี ลีดพบอาร์เซนอล แมนยูเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล ซาแธมป์ตันเจอเวสต์แฮม แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับทางแมนซิตี้